คนเรา โดยเฉพาะ ตั้งแต่เกิดมา วันแรกๆมันก็เริ่ม เข้าใจผิด ไปในทำนองเป็นอัตตาเป็นตัวเราเป็นตัวฉันกระทั่งเป็นตัวกู ไอ้ทุกอย่างที่แวดล้อมอยู่มัน แวดล้อมให้เกิดความรู้สึก ความคิดเห็นความเชื่อถือความหมายมั่นไปในทางเป็นตัวกูของกูนั่นแหละ เราก็เริ่มมีความรู้สึกอย่างปุถุชนธรรมดาสามัญชาวโลกตามธรรมดาว่ามีตัว หรือมีตัวตนหรือมีของตน รู้สึกอย่างนั้นเรื่อยมาจนบัดนี้จนเป็น <coughs> คนผู้ใหญ่แล้วมีตัวตน <coughs> นี่ต่อมามันจะ ยัง รู้ ต่อไปอีกเนี่ยมันจะเริ่มรู้โดยอัญญโตอัญญโตคือโดยความเป็นประการอื่นจากที่เคยรู้มาแต่ก่อน จึงจะรู้ค่อยๆรู้ว่าไม่ใช่ตน เป็นสักว่าธรรมชาติ ปรุงแต่งให้เกิด ร่างกาย ธรรมชาติที่เป็นนามธรรมปรุงแต่งให้เกิดความรู้สึกคิดนึก เมื่อมันมีอวิชชามันไม่รู้มันก็คิดนึกไปในทางผิดมันก็เป็นตัวตน ยึดถือนั่นนี่เป็นตัวตน พอเข้าใจถูกต้องอย่างนี้ไอ้ความคิดที่เคยหลงว่าเป็นตัวเป็นตนมันก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป จนเห็นโดยความไม่ใช่ตัวตนเห็นเป็นเพียงสักว่าธรรมชาติ เป็นธาตุที่เป็นไปตามกฎของธรรมชาติสักว่าเป็นธรรมชาติ มันก็เลยโดยประการอื่นตรงกันข้าม จากที่ว่าเป็นตัวตน มาเป็นไม่ใช่ตน